ครับสวัสดีครับหวยลาวงวดวันที่ 19 นะครับ งวดนี้ก็ได้นำหวยลาวเต็มสูตรมาให้ชมนะครับ ว่า สำหรับเลขวิ่งสูตรเดิมนะครับส่วนจับคู่นั้นก็ เป็นการ ปรับปรุงใหม่บ้างนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ค่อยชมนะครับ ตามนี้นะครับ ครับหวยลาวงวดนี้นะครับเราวิ่งเลขวิ่งเน้น 1 กับ 3 นะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับ ส่วนจับคู่นั้นก็ ดูว่า เต็มสูตรมันเป็นอย่างไรนะครับ ครับ หวยลาว จับคู่สำเร็จเต็มสูตรนะครับไม่ตัดนะครับ ให้ท่านพิจารณาดูตัดเอาเองนะครับ ให้ผมตัดผมก็ตัดเอาตัวที่ออก ไปนะครับ ผิดทีละตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เมื่อท่านชมแล้วท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ ว่าชอบตัวไหนก็วัดดวงตามดวงนั้นนะครับ ครับสำหรับหวยลาวงวดนี้ก็ได้นำมาให้พิจารณาเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อท่านชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ